คลิปนี้มาดูงานฉาบปูนกับช่างชวนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการปั่นหน้าปูนนะครับ ปั่นหน้าปูนแล้วก็นวดหน้าปูนนะครับ เราก็ต้องใช้แปรงตีน้ำนะครับ ตรงไหนที่รู้สึกว่าจะแข็งจะแห้งนะครับ ก็ใส่น้ำเยอะๆนะครับ ตรงไหนพอนิ่มๆเราก็ใช้กำลังแขนเยอะๆ ไม่ต้องตีน้ำมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะดูดเกรียงนะครับ เราก็ปั่นไปรอบๆเลยนะครับ ให้เต็มวงแขนเราเลยนะครับ ตรงไหนเราจะปั่นแล้วก็ตีน้ำนะครับ แล้วก็กำหนดพื้นที่ด้วยนะครับ ว่ามันจะแห้งหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็ลงฟองน้ำก่อนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 ตารางเมตรนี่แหละครับ ปั่นทีละครั้งนะครับ จะพอดีนะครับ นี่ครับ ฟองน้ำรอบแรกแล้วก็กดๆหน่อยนะครับ เพราะเราต้องเกลี่ยๆส่วนที่ลายเยอะๆ ให้เขาเรียบนะครับ แล้วก็มาลงรอบสอง แล้วก็รอบสามก็ตามมานะครับ ก็รอบสามนี่เบามือเลยนะครับ เบาๆก็คือปรับผิวหน้าบริเวณพื้นที่นะครับ ก็พยายามให้เม็ดทรายออกให้เยอะที่สุดนะครับ ให้เรียบเลยก็ยิ่งดีนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการไม้กวาดนะครับ นี่ขั้นตอนสุดท้าย ก็ไม้กวาดกวาดเม็ดทรายให้เรียบเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนการสุดท้ายของการฉาบปูนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ